อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธา สานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากา เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต กสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี ติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกลนิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ เหล่าลูกหลานขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชา พระธาตุเจ้าจอมกิติ พระพุทธองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งปวง มหาเทพ มหาเทวี องค์เทพทุกท่าน พระโพธิสัตว์ทุกองค์ เทวดาทั้งหลาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆท่านทุกๆองค์ บัดนี้เหล่าลูกหลานขอรำลึกนึกถึงพระคุณของพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงมีโพธิปัญญาตรัสรู้ธรรมเข้าใจเข้าถึงรู้ซึ้งประจักษ์แจ้ง อย่างถ่องแท้ในธรรม ทรงเป็นสัพพัญญูรู้เหตุที่เป็นมา รู้เหตุที่เป็นอยู่ รู้เหตุที่จะเป็นไป ของสัตว์โลกทุกชั้นภูมิ ทรงมีพระมหาปณิธาน สัมมาสัมโพธิญาณ จิตจาคะ เสียสละความสุขส่วนพระองค์ ยังประโยชน์สุขแก่สัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวง ทรงเป็นบรมครู เป็นมหาคุรุ เป็นศาสดา เป็นแบบอย่าง เป็นอุทาหรณ์ รับวิบากเพื่อที่จะเรียนรู้ สั่งสมบารมี ภควา สรุปเป็นหลักการ หลักธรรม หลักวินัย หลักคำสั่งสอนต่างๆ แสดงกรรมเพื่อเจริญธรรม เพื่อโปรดสัตว์ทั้งสามโลก โลกสวรรค์ โลกมนุษย์ โลกบาดาล เพื่อให้เข้าใจชีวิต ใช้ชีวิตอย่างเข้าใจ อยู่ให้รอด อยู่ให้ได้ อยู่ให้เป็น อยู่ให้ดี นำชีวิตไปสู่สันติสุข รู้จักบริหารกรรมอย่างถูกต้องในธรรม สิ่งใดผิดรู้จักแก้ สิ่งใดถูกทำเพิ่มเติม สิ่งที่เราทำผิดกับใคร ต้องสำนึกผิด ยอมรับผิด ขอขมา และจะไม่ทำผิดนั้นซ้ำอีก และจะหมั่นสร้างบุญกุศล ส่งไปให้กับเจ้ากรรมนายเวร ที่เราเคยล่วงเกิน ทำผิดกับเขา อริยสัจสี่เป็นโอสถทิพย์ แก้ทุกข์ได้ รู้เหตุ ยอมรับในเหตุ แก้ไขเหตุ เหตุเปลี่ยน ผลจึงเปลี่ยน ทำเหตุเช่นใด ย่อมได้รับผลตามเหตุเช่นนั้นๆ บัดนี้เหล่าลูกหลาน อาม่า อาตัน อาหลาน หลายอี้เซียง และอากิ พร้อมกับแฟมิลี่ทุกๆ คน ญาติพี่น้องทุกๆ ท่าน ขอตั้งปณิธาน เจริญรอยตามพระพุทธองค์ ยึดถือพระพุทธองค์เป็นแบบอย่าง เป็นสรณะ เป็นที่พึ่ง เป็นที่อาศัย เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตวิญญาณ เป็นหนึ่งเดียวกับพระพุทธองค์ และเจริญพรหมวิหารสี่ของพระพรหมธาดา เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จะประพฤติปฏิบัติตนด้วยฐานจิต โอบเขาโอบเรา เอื้อเกื้อกันให้อภัยไม่ถือสา ด้วยจิตหัวใจห้า กตัญญู ศรัทธา เชื่อมั่น หนักแน่น มั่นคง ปฏิบัติสืบเนื่องต่อกันไป มิได้ขาด อย่างจริงจัง จริงใจ เด็ดขาด บัดนี้ขออัญเชิญบารมีพระแม่ธรณี โปรดเสด็จมาเป็นสักขีพยานในการทำบุญสร้างกุศล ห่มผ้าพระธาตุ และส่งกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ขอเจ้ากรรมนายเวรโปรดมารับกุศล โปรดเมตตาเอ็นดู เห็นอกเห็นใจ อภัยให้กัน และขอรับการอโหสิกรรม ด้วยบารมีพุทธปัญญาพุทธองค์ ขจัดทุกข์ภัยบำรุงสันติสุข โปรดบริหารจัดการแก้ไขวิบากกรรม ขอให้ทุกฝ่ายรับการขมา และเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน นำไปสู่สันติสุข สัพเพสัตตา ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวง ทุกๆ ฝ่าย ทุกๆ ภูมิ จงหมั่นสร้างบุญกุศล มีจิตมุทิตาต่อกัน เอื้อเกื้อกัน สามัคคีกัน เคารพซึ่งกันและกัน รับอานิสงส์ร่วมกัน นำไปสู่สันติสุข สุขสันติ สุขสันติ สันติสุขเทอญ สาธุ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
เตจิวรานิ
เตจีวรานิ
สปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
เตจิวรานิ
เตจีวรานิ
สปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระพุทธองค์ผู้เจริญ
ข้าแก่พระพุทธองค์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าห่มพระธาตุ
ผ้าห่มพระธาตุ
ถวายเป็น
ถวายเป็น
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
เพื่อสืบทอด
เพื่อสืบทอด
พระศาสนา
พระศาสนา
เจริญบุญกุศล
เจริญบุญกุศล
ในธรรม
ในธรรม
จรรโลงคุณงามความดี
เจริญคุณงามความดี
ทนุบำรุง
ทนุบำรุง
พระศาสนา
พระศาสนา
ส่งเสริมคนทำดี
ส่งเสริมคนทำดี
สืบพระศาสนา
สืบพระศาสนา
ส่งเสริมตนเองทำดี
ส่งเสริมคนทำดี
เจริญธรรม
เจริญธรรม
ปฏิบัติธรรมะ
ปฏิบัติธรรมะ
ตามคำสั่งสอน
ตามคำสั่งสอน
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
และเผยแผ่ธรรมะ
และเผยแผ่ธรรมะ
ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
อานิสงส์นี้
อานิสงส์นี้
ขอให้ลูก
ขอให้โลก
มีสติปัญญา
มีสติปัญญา
แก้ไขปัญหา
แก้ไขปัญหา
อุปสรรคต่างๆมีดวงตาเห็นธรรม
อุปสรรคต่างๆมีดวงตาเห็นธรรม
แคล้วคลาดปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัย
เป็นสิริมงคล
เป็นสิริมงคล
สืบต่ออายุ
สืบต่ออายุ
สืบต่อชะตา
สืบต่อชะตา
หนุนเสริมดวงชะตา
หนุนเสริมดวงชะตา
พลิกจากร้าย
ที่จะร้าย
กลับกลายเป็นดี
กลับกลายเป็นดี
แก้เหตุวิบากกรรม
แก้เหตุมีวิบากกรรม
โชคลาภมั่งมี
โชคลาภมั่งมี
อายุมั่นขวัญยืน
อายุมั่นขวัญยืน
วาสนาเสริมส่ง
วาสนาเสริมส่ง
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
สุขสันติ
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 สันติสุข
สันติสุข
ซื่อฮกซื่อไส้
ซื่อฮกซื่อไส้
เซ็งลี่ฮวกชัย
เรื่องนี้หัวไทย
ชุกยิบเผงอัง
เรื่องนี้เพ่งอาง
เซินถีเจี้ยนคัง
เรื่องสีเที่ยงทาง
แปะซือสูงสูง
เป้ซื่อสูงสูง
ยูอียูอียูอี
ยูอียู
ไตเก๊ก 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 ฮ้อ เฮง สาธุ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā sammāsambuddho vijjā kavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā sandiṭṭhiko akāliko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā. ต้องไปนะ ขึ้นข้างบนนี่ ใช่ ทางนี้เลย อาจารย์ครับ อาจารย์ ทางนี้เลย ไลฟ์เสียง โอเค อาจารย์แดงเขียนเป็นภาษาไทยติดเนี่ย เขียนว่ายังไงความหมายยังไงเป็นความหมายที่เรามาห่มผ้าพระธาตุนี้ ไป
这个泰文呢，就是阿赞宁写的是说，我们今天来供黄布给这个舍利塔，是为什么？
อันนี้เนาะ ผ้าห่มพระธาตุเนี่ยเราถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาถวายให้กับพุทธเจ้าถวายให้กับพระธรรมถวายให้กับพระสงฆ์
这个我们供的这个黄布呢，是给佛祖还有和尚，还有那些修行者。
จากนั้นเราถวายงี้เพราะอะไร เพราะว่าเพื่อสืบทอดพระศาสนา ให้
我们为什么供这个黄布？第一，是要发扬佛法。
จากนั้นก็เจริญบุญกุศลในธรรมหมายความว่าให้มันทำบุญสร้างกุศลกงเต๋อ
这我们要一直做那个功德，一直做功德给我们，好像我们在银行开户口啊，如果我们想要有钱，我们必须要有银行开户口存钱。那我们没有银行那个户口，我们钱不知道存哪里。对呀，就是我们就是这个原因。
ต่อไปจรรโลงคุณงามความดีหมายความว่าให้ความดีให้คุณธรรมให้กงเต๋ออยู่คู่กับโลกนี้ให้มากที่สุดได้ยิ่งดีเพราะถ้าไม่อย่างนั้นคนถ้าตรงข้ามกับนี้ก็หมายความว่าคนต้องมีการเข่นฆ่ากันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแต่ความทุกข์
这个就是说，我们为什么我们要做功德？我们做功德呢，是要给这个世界和平，不要有那种打杀啊那种。
เปรียบเสมือนกับปัจจุบันเนี่ยปาเลสไตน์กับอิสราเอลเห็นไหมสู้รบกันน่ะในประเทศนั้นน่ะคนก็มีการตายก็ไม่มีความสุข อยู่กับประเทศไทยเรามีความสุข
就像战争了，就只有死亡，就没有幸福。
โอเค ต่อไป2ทนุบำรุงพระศาสนาหมายความว่าเราถวายนี่ก็เพื่อว่าตั้งใจว่า หลังคาโบสถ์อะไรมันแตกหักไปเราก็จะซ่อมแซมเหมือนกับที่วัดพระธาตุดอยตุงอ่ะที่เราทำบุญเนี่ยคนนี้เขาตรงกับข้อที่2
这个就是第二个，就是说我们如果说庙里啊有什么要维修，然后我们捐那些功德那些钱啊，像刚才我们在那个ดอยตุง那边，我们捐那个护网啊，那个我们也是在发扬佛法的其中之一。
ต่อไปข้อที่3เราก็จะส่งเสริมคนทำดีสืบศาสนาหมายความว่า ใครทำดีเราก็จะส่งเสริมสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูเขาให้เขาทำดีต่อไป
这个第三呢，就好像说我们帮助别人做好事，支持他去做好事，好像在拜佛啊什么啊这些东西，我们支持他，他做不到，他来不到，我们帮他做，啊，这个也是一个我们要发扬佛法的一个其中之一的原因。
ต่อไปข้อที่4ในเมื่อเราส่งเสริมคนอื่นทำดีละเราก็ต้องส่งเสริมตนเองทำดีด้วย นี่คือข้อที่4
如果我们可以帮助别人了，做好事，我们自己也要多做好事。
ต่อไปสาธุขออนุญาต ต่อไปตรงนี้ ครับ สาธุ คำว่าที่5มาตรงนี้ได้ เจริญธรรมหมายความว่าเราจะทำบุญ มากๆขึ้น ทำกงเต๋อมากๆขึ้น
这个就是我们要一直累积我们的功德，一直在做。
ปฏิบัติธรรมะ ตามคำสั่งสอนพุทธเจ้าอันนี้แปลตรงตัว
这个我们修行呢，要跟着佛祖，我们的佛祖说的是我们要走中间，不要走向左向右。我们是比较那个就跟着佛祖这个路线走。
แล้วก็ต่อไปข้อที่6เผยแผ่ธรรมะเหมือนกับเราสวดมนต์ได้อะ เราสวดมนต์ได้เราก็จะสอนคนอื่นให้สวดมนต์ตามอย่างเงี้ยอันนี้คือการเผยแผ่ธรรมะ
好像是阿丹哥，他有抄那个心经，哦，他抄那个心经，然后去到那个如果佛堂的时候，有新来的人啊，还是什么啊，那你就分给他，给他去念，啊，这个也是一个功德。
เหมือนกับที่อาจารย์เนาะอาจารย์ อัดเสียงของอาม่าไป อัดเสียงของอาม่าไปคือไปเผยแผ่ธรรมะนี่แหละ
就像早上啊，安迪念那个心经，还有那个大悲咒啊那些呢，我们就会把它发出来给每个人听，然后他们就会去慢慢跟安迪学。啊，
ต่อไป
这个是一个功德。
ด้วยอานิสงส์นี้ก็คือประโยชน์ที่เราถวายผ้าเนี่ย ก็จะเกิดประโยชน์ขึ้นมาเราก็ขอให้เรามีสติปัญญา มีสติปัญญาเพื่อที่จะไปแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆ
这个呢，我们是供黄布呢，也就是说给我们增加知识，来去面对我们所面对的问题和困难，去解决，啊，用我们的智慧。
ต่อไปมีดวงตาเห็นธรรมก็คือว่าสามารถเข้าใจธรรมะอะไรต่างๆได้เขาพูดอะไรเราก็เข้าใจได้อันนี้ดวงตา
然后我们当我们的智慧打开了的时候，当有人来讲这些佛经啊、佛理啊，我们就很容易接受，然后我们就可以脱离这些苦。
ต่อไปมีคุณธรรมที่ดีมีกงเต็กที่ดี
啊，就有功德，有好的功德。
ความคิดดี
啊，有比较积极的想法。
จิตวิญญาณดีคำว่าจิตวิญญาณดีเราไม่เป็นผีบ้าใช่ไหมบางคนนี่สามารถเป็นผีบ้าได้อันนี้จิตวิญญาณดีไม่เป็นผีบ้า
就是说有些人他们会有时会很有那种忧郁症啊，那种很那种
ต่อไปอันนี้ก็เพ่งอังละแคล้วคลาดปลอดภัยเพ่งอังเนาะ
平安。
ผิงอันเนาะสิริมงคลเฮงเฮงอันนี้เฮงเนาะ
<laughs>
สืบต่ออายุเอาละ
啊，
สืบต่ออายุ
增寿啊， <laughs> 身体健康。
เดี๋ยว สืบต่ออายุเดี๋ยวจะมีอันหนึ่งสืบต่อชะตาเราเข้าใจคำว่าสืบต่อชะตาไหม
สืบต่อชะตาคือ我们的那个运，
อืมใช่อายุเราสืบต่ออายุคือให้อายุยืนยาวแต่มาสืบต่อชะตาคือให้ดวงชะตาเราดีอ่ะ
我们的运。
ดวงชะตาเราดีเหมือนกันเนาะ ต่อไปแก้กรรมแก้กรรม
แก้กรรม就是我们化解我们的那个冤亲债主，
โอเค
我们的因果之前前世。
ต่อไปอันนี้โชคลาภมั่งมีโชคลาภ
有福气，
โชคลาภ อายุยืนยาว อายุมั่นขวัญยืนอายุ
长命百岁。
ต่อไป วาสนาเสริมทรงฮกลกซิ่วอ่ะอันนี้ตัวอะไรฮกใช่ไหม ฮกนะวาสนา
这个是我们结缘那个福禄寿里面的那个人缘，对。
สุขภาพแข็งแรงลงมาจิงเซินไหม
<laughs> 身体健康，
身体健康อ่ะอ๋อถ้าลงมาจิงเซินนี่คืออะไร
龙马精神，แปลภาษาไทยแปลตรงนะ
อ๋อนี่เป็นแต้จิ๋วนะอ๋อแต้จิ๋ว
ไม่มี แต้จิ๋ว
สุขภาพแข็งแรงนี่身体健康ใช่ไหมต่อไปสุขสันติมีความสุขเนาะ
มีความสุข幸福
เลอ快乐快乐
幸福幸福
幸福อ่ะอ๋อนี่幸福แล้วก็สันติสุขเทินอันนี้มีความสุขแล้วก็สันติสงบไม่ไปเข็นฆ่าไม่ไปทำร้ายซึ่งกันและกันเคารพซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยสันติสุข
就说互相尊重。
นี่แหละอานิสงส์ของการถวาย ผ้าห่มพระธาตุในวันนี้ของเรา
这个就是我们今天的目的，为什么我们来这个供黄布？
สาธุสาธุ ขอน้อมรับสิ่งที่เป็นมงคล น้อมรับสิ่ง เฮงาอองาวารา
จะได้ทำไมเราเสร็จไหว้แล้วเราก็ต้องเคาะระฆัง
สาเหตุที่เราเคาะระฆังคือบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประกาศคุณงามความดีว่าวันนี้เราทำดีและอย่างที่สามเราตีสามครั้งอย่างที่สามก็คือแผ่คุณงามความดีนะ
สาธ
สาธุ
ุ
三次吗？
三次三次
三次意思比较好。
เดี๋ยวก็จะบอก เขานะ สาธุ เมื่อกี้เราตีสามครั้งทำไมถึงตีสามครั้งเนาะครั้งที่หนึ่งเราตีบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเรามาทำบุญ
第一个钟呢，是我们来
เดี๋ยว
跟佛祖说我们今天来做功德了，功德圆满。
อะไร
好的，谢谢。
นี่
三了，
三刀。
再多一次。
<laughs> สาม
给他敲一次而已，给他敲多两次。
สาม
没有给他抄新的。
สาธุสร้างใจสร้างใจสร้างใจ ที่ว่าอธิบายเนาะตีทำไมเราตีสามครั้งครั้งที่หนึ่งเราตีบอกกล่าวว่าบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกกล่าวพุทธเจ้าว่าเรามาทำบุญสร้างกุศลนี่นะไป
这个第一个钟呢，就是说，我们来跟佛祖供还是因为
ฟังเองตัวติ้งเหรอ
我们今天来做了功德，功德已圆满了。
可以啦，
พออย่างที่สองอย่างที่สองเราประกาศคุณงามความดีว่าความดีที่เราทำเป็นสิ่งที่ดีเมื่อกี้เราบอกกล่าวท่านต่อไปประกาศเผยแผ่คุณงามความดี
第二呢，就是我们发扬，就是说宣传，
ประกาศ
跟朋友再继续宣传我们这个我们做的功德，做的好事，要给大家知道。不管是这里的守护神，或者是这里的那些冤亲债主，或者那些鬼魂，他们都会接受这我们今天做的功德。
ต่อไปอันที่สามเราก็จะแผ่เมตตาแผ่บุญกุศล อันที่สามนี่คือแผ่บุญกุศลละเมื่อกี้บอกกัน
第三个钟就是我们回向，我们把我们今天的功德回向给我们的冤亲债主，这些孤魂野鬼，还有这里的那些守护神。
เนี่ยถ้าเราตีเราไม่คิดอย่างนี้มันก็ตีเหมือนกับทั่วๆไป แต่ถ้าหากว่าเราคิดตามสามข้อเมื่อกี้เราตี จะมีอานิสงส์ออกมามีประโยชน์ออกมา
OK，我们再敲多一次，就是说，当我们在敲这个钟的时候，第一个钟是说我们功德圆满，第二个钟是我们发扬我们这个佛法，第三个钟就是我们回向，把这些功德回向给这些在这里的守护神，冤亲债主，还有那些孤魂野鬼啊。我们这次我们已经明白了，我们再敲多一次。
回向。来再敲多一次。
第一个钟是什么？第二个钟是什么？第三个钟是什么？然后我们才有今天这个功德
เราตีด้วยปัญญา
เขา 是功德圆满。
才会圆满。
好了。
ใช่ฉะนั้น สักยมุนี เกิดพุทธเจ้าฮุกโจ้จึงบอกว่า จิตเราอะสำคัญรอบนี้ทุกคนเข้าใจแล้วนะรอบนี้ตีมาอีกครั้งหนึ่งให้ตีเหมือนที่ว่าสามรอบ สรุปรอบที่หนึ่งตีบอกกล่าวพระพุทธเจ้า ตีรอบที่สองประกาศคุณงามความดีว่าวันนี้เรามาทำความดีนะตีรอบที่สามแผ่เมตตา แผ่เมตตาอ่ะสรุปสามข้อตัวเองต้องสรุปให้เขาอันนี้เขาคนไทยฟังออกตัวเองสรุป ไม่งั้นนี่เดี๋ยวเขาจำไม่ได้
สรุปแล้ว
สรุปแล้วนะโอเค สอง สาธุอ่ะ เอาอาม่าก่อนอาม่าเชิญอาม่า
第一次功德圆满是吗？
第一次我们来做功德，功德圆满。
来做功德，功德圆满。
善哉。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 
这水果是供养佛陀、供养佛、供养法、供养僧、供养一切众生。
善哉，善哉，善哉，สาธุ สาธุ สาธุ。